สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวของ Kevin Mitnick ครับ Hacker ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยดังมาก ถูกเรียกว่าเป็นอาชญากรไซเบอร์ที่ต้องการตัวมากที่สุดเลยทีเดียว
ค่ะ เรื่องราวของเขานี่น่าทึ่งจริง ๆ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือรวบรวมมาจากชีวิตแล้วก็ปฏิบัติการต่างๆ ของเขา
ใช่ครับ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้มองแค่ว่าเขาเจาะระบบอย่างไรใช่ไหมครับ
ค่ะ แต่จะเน้นไปที่ทำไมเขาถึงทำแล้วก็ทำได้ยังไง โดยเฉพาะเรื่องที่เรียกว่าวิศวกรรมสังคมหรือ social engineering อะค่ะ
อือหือ social engineering
ใช่ค่ะ มันคือการใช้จิตวิทยาล้วนๆเลย หลอกให้คนเปิดเผยข้อมูล หรือว่าทำในสิ่งที่ปกติไม่ควรทำ
ซึ่งน่าสนใจมากเพราะตัวมิตนิกเองก็บอกแบบนั้น บอกว่าทักษะเด็ดสุดของเขาไม่ใช่คอมพิวเตอร์เลย แต่เป็นการเข้าใจคน
ค่ะ ถึงกับมีเรื่องที่อัยการเคยพูดแบบเวอร์ๆนิดนึงนะคะ ว่าเขาสามารถผิวปากผ่านโทรศัพท์สั่งยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้
อ๋อ อันนั้นก็เกินไปนิดนึงนะครับ แต่ก็แสดงให้เห็นว่าเขาถูกมองว่าอันตรายแค่ไหน แต่จุดเริ่มต้นจริง ๆ มันไม่ได้มาจากเทคโนโลยีเลยใช่ไหมครับ
ไม่เลยค่ะ ชีวิตวัยเด็กเขาค่อนข้างโดดเดี่ยว พ่อแม่แยกทาง คุณแม่ทำงานหนักมาก ทำงานสองกะ เป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้าน Fromin's Deli
อ๋อ ที่ LA
ใช่ค่ะ ทำให้เควินต้องอยู่คนเดียวบ่อยๆ จุดเปลี่ยนแรก ๆ ก็คือเรื่องมายากลค่ะ ได้ไปเห็นพ่อของเพื่อนผู้หญิงที่เขาแอบชอบแสดงมายากล
มายากลนี่เอง เหมือนเขาเคยเขียนไว้ว่าไอ้การที่รู้ว่าคนเราสนุกกับการถูกหลอกเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว้าวมากสำหรับเขา ส่งผลต่อชีวิตเขาเลย
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าเขาค้นพบว่าถ้าเราฉลาดพอเราก็ชักจูงคนได้ ความคิดนี้บวกกับความแบบอยากรู้อยากเห็น ก็เลยเริ่มแฮกระบบง่ายๆ ตั้งแต่เด็กๆเลย
แฮกแรกนี่คือรถเมล์ใช่ไหมครับ ตอนอายุ 12
ค่ะ อายุ 12 เองที่ LA คือไปเก็บตั๋วรถเมล์เก่าๆ จากถังขยะมาศึกษา แล้วก็ไปซื้อบัตรเจาะรูมาทำตั๋วปลอมขึ้นมาใช้เอง
โหแค่นั้นเลย แล้วก็โตขึ้นมาหน่อยก็ไปทาง phone phreaking
อือหือ เจาะระบบโทรศัพท์โทรฟรีทางไกลอะไรแบบนั้น
แต่ก็มีเล่นพิเรนทร์บ้างนะครับ ไม่ใช่ซีเรียสตลอด ตอนนั้นเขากับเพื่อนลูอิสเดเพนใช้คลื่นวิทยุสมัครเล่นไปแกล้งสั่งอาหารที่ drive-thru McDonald's
อ๋อ ที่บอกว่าขอโทษครับ เราไม่บริการตำรวจอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ก็ขำๆกันไปตามประสาวัยรุ่น
แต่มันก็เริ่มจริงจังขึ้นนะคะ ตอนอายุ 17 นี่คือเขาอยากได้คู่มือระบบปฏิบัติการของ Pacific Bell หรือ Battelle
แล้วเขาทำยังไงครับ
วิธีง่ายมากแต่ได้ผลค่ะ คือแกล้งทำเป็นพนักงาน แล้วก็พาเพื่อนเข้าไปตอนกลางคืนเลย ยามก็แค่ให้เซ็นชื่อ ไม่ได้ขอดูบัตรอะไรเลยนะคะ
โหไม่เช็คเลย
ไม่เช็คเลยค่ะ เดินเข้าไปหยิบเอกสารออกมาเฉยเลย
แต่สุดท้ายก็ไม่รอด โดนจับเพราะว่าแฟนเก่าของเพื่อนไปบอกตำรวจ
ค่ะ เข้าสถานพินิจไป 3 เดือน แต่ดูเหมือนจะไม่เข็ดเท่าไหร่
ใช่ครับ เพราะเหมือนที่คุยกันตอนต้น แรงจูงใจเขามันไม่ใช่เงินเลย เขาบอกเองว่าไม่เคยเอาข้อมูลบัตรเครดิตที่ขโมยมาไปใช้เลย
ค่ะ มันคือความตื่นเต้น ความรู้สึกว่ามีอำนาจควบคุมระบบได้ เอาชนะได้ เหมือนเด็กบุกตึกร้างอ่ะ แค่อยากรู้ว่าทำได้ไหม ประมาณนั้น
พอโตขึ้นมาหน่อยเขาก็ไปเรียนสอบเทียบ GED เข้าโรงเรียนเทคนิค เจอภรรยาในอนาคตคุณบอนนี่ แต่ก็ยังหมกมุ่นกับคอมพิวเตอร์อยู่ดี
ค่ะ เป้าหมายใหญ่ตอนนั้นคือ DEC หรือ Digital Equipment Corporation บริษัทคอมยักษ์ใหญ่เลย เขาอยากได้ source code ของระบบปฏิบัติการ VMS
Source Code นี่คือรหัสต้นฉบับเลย
ใช่ค่ะ เพื่อจะเอาไปหาช่องโหว่ ตอนนั้นเขาร่วมมือกับ Hacker อีกคนชื่อเลนนี่ดิซิโค
อ๋อ คนนี้เองที่มีเรื่องกันทีหลัง
ใช่ค่ะ ความสัมพันธ์จบไม่สวยเลย ทะเลาะกันเรื่องเงินพนันแค่ 150 ดอลลาร์เอง
แล้วเควินก็โทรไปป่วนที่ทำงานเลนนี่ แกล้งเป็น IRS
ค่ะ เลนนี่โกรธมาก เลยไปฟ้องเจ้านายว่าเขาแอบใช้คอมบริษัทแฮ็กเข้าระบบ DEC ทีนี้เรื่องเลยบานปลายไปถึง FBI
กลายเป็นว่าเลนนี่เป็นสายให้ FBI ด้วย แอบอัดเสียงเควินอีก
ใช่ค่ะ การจับกุมครั้งนั้นกระทบเควินหนักมาก อัยการลีออนไวท์แมนพยายามสร้างภาพให้เขาดูอันตรายสุด
ก็คือไอ้เรื่องผิวปากสั่งยิงนิวเคลียร์ก็มาจากตอนนี้นี่เอง
ๆ ค่ะ ฟังดูตลกในยุคนี้ แต่ยุค 80 คนยังกลัวเทคโนโลยี กลัวคอมพิวเตอร์ มันเลยทำให้ผู้พิพากษาสั่งขังเดี่ยวเขาเลย 8 เดือน โดยที่ยังไม่มีการพิจารณาคดี
โห ขังเดี่ยวนี่หนักนะครับ แล้วเรื่องส่วนตัวก็แย่อีก ตอนใกล้พ้นโทษบอนนี่ก็ทิ้งไป
ค่ะ เควินก็สงสัยว่ามีคนอื่น เลยไปแฮ็กเครื่องตอบรับโทรศัพท์ของเธอ
แล้วก็เจอจริง ๆ ว่าคบอยู่กับลูอิส เพื่อนสนิทเขาเอง
ใช่ค่ะ แต่ที่แปลกคือเขาก็ยังเป็นเพื่อนกับลูอิสต่อนะคะ เขาให้เหตุผลว่าแบบมีไม่กี่คนหรอกที่จะเข้าใจสถานการณ์แบบเขา
ก็น่าคิดนะครับ พอออกมาจากคุก เขาก็คงรู้แล้วว่าต้องระวังตัวมากขึ้นเยอะเลย
มากค่ะ เขาต้องการโทรศัพท์ที่ติดตามไม่ได้ ซึ่งยุคนั้นหมายถึงต้องหาวิธีเปลี่ยน ESN หรือ Electronic Serial Number
ESN นี่เหมือนเลขบัตรประชาชนของมือถือเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ต้องหาทางเปลี่ยนเป็นเลขอื่น
และนี่คือจุดที่วิศวกรรมสังคมของเขาเฉิดฉายเลยกับเคส Novatel
เลือกโทรจากงาน CES งานแสดงสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ใหญ่ เสียงมันจะดัง ๆ อึกทึกไปหมด
อ๋อ เพื่อให้ปลายสายจับผิดยาก
ถูกต้องค่ะ แล้วก็หลอกคุยกับผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมชื่อคุมาโมโตะ จนได้ข้อมูลมาว่าการเปลี่ยน ESN ผ่านปุ่มกดเนี่ยทำได้ แต่ต้องมีชิปเฉพาะที่มีเฟิร์มแวร์เฉพาะ
แล้วขอได้ชิปมายังไงครับ หรือแค่ได้ข้อมูล
ไม่ใช่แค่ข้อมูลค่ะ เขากล่อมให้คุณคุมาโมโตะเนี่ยส่งชิปที่ว่าไปให้ที่โรงแรมในเวกัสที่เขาอ้างว่าพักอยู่
โห สุดยอดแค่พูดคุยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ พอได้ชิปมาแล้วก็แค่โทรไปหาร้านอิเล็กทรอนิกส์ ถามเบอร์ ESN ของเครื่องที่เพิ่งเปิดใช้งานจริง ๆ มาเครื่องหนึ่ง แล้วก็โคลนใส่เครื่องตัวเองจบเลย
เท่านี้ก็มีโทรศัพท์ใช้แบบตามตัวไม่ได้แล้ว ไม่ต้องเขียนโค้ดซับซ้อนอะไรเลย
ไม่ต้องเลยค่ะ ใช้การพูดคุยหลอกล่อล้วน
มีเคสหนึ่งที่ซับซ้อนกว่านั้นอีกนะครับ ตอนที่เขาเจอกับ Hacker ชื่อเอริกที่เขาสงสัยว่าเป็นสายให้ FBI
อ๋อใช่ค่ะ เควินรู้สึกว่าเอริกคนนี้พูดเหมือนตำรวจไม่เหมือน Hacker ก็เลยวางแผนพิสูจน์
ทำยังไงครับ
เขาขอให้เพื่อนชื่อเดฟที่ทำงานอยู่Pactel ช่วย พอเอริกโทรหาเบอร์ล่อที่เควินให้ไว้ ระบบก็จะโอนสายไปหาเดฟ แล้วเดฟก็ดึง caller ID หรือเบอร์ที่โทรเข้ามาได้
พอได้เบอร์มาแล้ว
เขาก็โทรไป Pactel อีกรอบ แกล้งเป็นช่างเทคนิคชื่อเทอรี่ อันนี้ก็ด้นสดเหมือนกัน พอถูกถามรหัสพนักงานเขาก็บอกเลข 3 หลักมั่วๆไปเลยแต่พูดแบบมั่นใจมาก
แล้วพนักงานก็เชื่อ
เชื่อค่ะ แล้วก็บอกที่อยู่ของเจ้าของเบอร์มา ซึ่งลงทะเบียนในชื่อโจเซฟเวอร์ลี่ พอเควินเช็คบันทึกการโทรของเบอร์นี้ ก็เจอจริง ๆ ว่าโทรไปสำนักงานใหญ่ FBI
โอ้โห ใกล้ความจริงเข้ามาแล้ว
ยังค่ะ เขาอยากได้ข้อมูลมากกว่านั้น อยากได้เลข SSN หรือ Social Security Number ของเอริกให้ได้
ไม่ยากเลยข้อมูลส่วนตัวสุด
ใช่ค่ะ เขาเลยวางแผนแบบสุดยอดมาก ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงจาก Office of the Inspector General หรือ OIG ของ Social Security Administration หรือ SSA เลยนะคะ ที่เขาใช้กัน เช่นคำว่า MOD ที่ใช้เรียกทีมงาน เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือสุด
แล้วเขาก็โทรไปหลอกพนักงาน SSA ชื่อแอน
ๆ ค่ะ แล้วก็ได้ผล แอนเชื่อสนิทใจ ให้ข้อมูลส่วนตัวเอริกมาหมดเลย ทั้ง SSN วันเกิดที่อยู่
แต่ข้อมูลมันมีชื่อเอริกไฮน์ซีเนียพ่วงมาด้วย น่าจะเป็นพ่อ
เควินเลยลองโทรไปหาพ่อ
ค่ะ
แกล้งเป็นเพื่อนเก่า แต่พ่อบอกว่าลูกชายผมตายตั้งแต่เป็นทารกแล้ว
อ้าว กลายเป็นว่าชื่อนี้ก็ไม่ใช่ตัวจริง
ใช่ค่ะ เขาเลยต้องสืบต่อจนไปเจอบทความเก่าเรื่อง Hacker ชื่อเควินโพสันที่เคยโกงรางวัลรายการวิทยุ ร่วมกับคนชื่อจัสตินแทนเนอร์พีเตอร์สัน
อ๋อ แล้วก็เชื่อมโยงได้
ใช่ค่ะ ใช้วิธีเดิมๆ หลอกถามข้อมูลรูปพรรณจาก DMV จนแน่ใจว่าเอริกที่คุยด้วยก็คือพีเตอร์สันคนนี้นี่เอง เป็น Hacker ที่กลายมาเป็นสายให้ FBI
ส่วนชื่อโจเซฟเวิร์นลีนั่นก็ชื่อปลอมของเจ้าหน้าที่ FBI
ถูกต้องค่ะ ชื่อโจเซฟเวส
โห สืบซับซ้อนมากจริง ๆ เหมือนในหนังเลย แต่ในขณะที่เขากำลังสืบ FBI เนี่ย FBI ก็ตามเขาอยู่เหมือนกันนี่ครับ
ใช่ค่ะ เพราะเขาดันพลาดไปใช้โทรศัพท์บ้านพ่อตอนไปเยี่ยม Pactel ก็เลยดักฟังได้
แต่ที่พีคคือเขาก็ตาม FBI กลับเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เขาหาข้อมูลเจ้าหน้าที่ FBI ที่ติดต่อกับเอริกได้ แล้วก็เจาะเข้าระบบ Pactel ไปดูบันทึกการโทร ตามตำแหน่งเจ้าหน้าที่พวกนั้นเลย
แล้วยังใช้เครื่องสแกนสัญญาณวิทยุอีก
ค่ะ ที่บริษัทนักสืบเอกชนที่เขาทำงานพาร์ทไทม์อยู่ เอาไว้ดักฟังสัญญาณโทรศัพท์ของ FBI โดยเฉพาะ
กันยายน 1992 เครื่องสแกนเจอสัญญาณของ agent เคนแม็กไวใกล้อพาร์ตเมนต์เขาเลย
เควินรีบกลับไปทำลายหลักฐานใหญ่เลยค่ะ พอเช้ามาตำรวจมาเคาะประตูจริง ๆ เขาเล่าขำๆว่าออกไปเปิดประตูทั้งที่ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย
แล้วตำรวจเจออะไรไหมครับ
ไม่เจอค่ะ แต่คงหงุดหงิดน่าดู เพราะเควินทิ้งกล่องโดนัทเปล่าๆไว้ให้ เขียนหน้ากล่องว่า FBI Donuts
<laughs> กลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็มีอีกเรื่องที่ DMV ใช่ไหมครับ ตอนไปทำใบขับขี่ปลอม
ใช่ค่ะ ชื่อเอริกไฮส์เจ้าหน้าที่ดันจำได้และตามไปถึงร้านปริ้นที่คุณยายเขาขับรถพาไป เควินหนีไปได้แต่ต้องทิ้งคุณยายรอในรถ 3 ชั่วโมงเลย อันนี้เขาบอกว่ารู้สึกผิดมาก
สุดท้ายพอมีหมายจับข้อหาละเมิดทัณฑ์บนออกมา เขาก็เลยตัดสินใจหนีจริง ๆ จัง ๆ แล้ว
ๆ ค่ะ เริ่มสร้างตัวตนใหม่แบบเต็มรูปแบบเลย ชื่อแรกเอริกไวส์ชื่อจริงของฮูดินี่นักมายากลที่เขาชอบ
แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อย
ค่ะ เป็นไบรอันเมริล อันนี้เป็นชื่อทารกที่เสียชีวิต แล้วก็ไมเคิลสแตนฟิลด์กับจีโทมัสเคสสองชื่อหลังนี้เอามาจากฐานข้อมูลนักศึกษา Portland State ที่เขาแฮ็กมา
แล้วเขาก็ย้ายเมืองไปเรื่อยๆ เดนเวอร์ ซีแอตเทิล เรลี่
ใช่ค่ะ ทำงานไอทีกลางวันกลางคืนก็แฮ็กเหมือนเดิม เป้าหมายก็ยังเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่
อย่าง Motorola ที่อยากได้ source code มือถือ Microtac Ultralight
ค่ะ อันนี้ก็ใช้วิธีเดิมๆ โทรไปแกล้งเป็นพนักงานชื่อริก ไปเจออลิซาที่มาทำงานแทนผู้ช่วยผู้บริหารที่ลาพักร้อนพอดี
จังหวะดีเลย
ใช่ค่ะ หลอกว่าเจ้านายสั่งให้ส่ง source code ให้ พอถูกถามว่าเอาเวอร์ชันไหน เขาก็ตอบง่ายๆ เอาเวอร์ชันล่าสุดและดีที่สุด
แล้วอลิซาก็ส่งให้
ส่งให้ง่ายๆเลยค่ะ ไฟล์ลับสุดยอดของบริษัท แต่คราวนี้เควินพลาด ลืมขอ compiler
เอ้า compiler คือตัวแปลโค้ดให้เป็นภาษาเครื่องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่มี compiler ก็เอาโค้ดไปทำอะไรได้มากมาย
ถึงจะพลาดไปนิด แต่ก็โหดอยู่ดีนะครับ ใช้แค่ความไว้ใจล้วนๆเลย ต่อมาก็ไปเล่นงานโนเกียบ้าง
ค่ะ คราวนี้อยากได้ source code โทรศัพท์ดิจิตอลรุ่นลับ HD 760 เขาหลอกฝ่าย IT จนได้สิทธิ์คุมเครือข่ายในอังกฤษเลยนะคะ แล้วก็ติดต่อไปหาหัวหน้าทีมพัฒนามาร์คคูขอ source code ล่าสุด
แต่คราวนี้โนเกียรู้ทัน
รู้ทันค่ะ ตรวจเจอบัญชีแปลกปลอมที่เควินสร้าง เลยบล็อกไม่ให้ส่งไฟล์ออกนอกบริษัท
แล้วเควินยอมไหมครับ
ไม่ยอมค่ะ กล่อมให้มาร์คคูส่งโค้ดผ่านเทปไดรฟ์ไปที่สำนักงานโนเกียในฟลอริดาแทน
แล้วให้ใครไปรับครับ
ให้เพื่อนซี้ลูอิสคนเดิม ปลอมตัวเป็นรองประธานโนเกียไปรับเทปที่โรงแรมรามาดาอินใกล้ๆ
แผนซับซ้อนมากเกือบสำเร็จไหมครับ
เกือบค่ะ แต่ FBI รู้เรื่องซะก่อน เควินโทรไปเช็คที่โรงแรม พนักงานดูกระวนกระวาย เขาเลยโทรกลับไปอีกรอบ แกล้งเป็น FBI ถามผู้จัดการตรงๆเลยว่า ทราบสถานการณ์ในพื้นที่หรือไม่
แล้วผู้จัดการว่าไงอะครับ
ตอบว่าทราบสิ ตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว เควินเลยต้องยกเลิกแผนไป
ช่วงนั้นเองสินะครับที่ชื่อเขาดังเป็นพลุแตก นักข่าวจอห์นมาร์คอฟจากนิวยอร์กไทมส์เขียนบทความเรียกเขาว่าอาชญากรไซเบอร์ที่ต้องการตัวมากที่สุด
ใช่ค่ะ กลายเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งเลย แต่การไล่ล่าก็ยังยากอยู่ จนกระทั่งมีจุดเปลี่ยนสำคัญ
การเข้ามาของซุโตมุชิโมมุระ หรือชิมมี่
ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยคอมพิวเตอร์ชื่อดัง ที่เข้ามาร่วมตามล่าเควิน เหตุผลนี้ส่วนตัวมาก ๆ เลยนะคะ
เพราะอะไรครับ
เพราะชิมมี่โกรธจัดที่โดนเควินแฮ็กคอมพิวเตอร์ตัวเอง
อ้าวไปแฮ็กเขาทำไมล่ะนั่น
คือตอนนั้นชิมมี่กำลังทำโปรเจกต์ลับเกี่ยวกับโทรศัพท์โอคีซึ่งเควินอยากได้ข้อมูลมาก ก็เลยเจาะเซิร์ฟเวอร์ชิมมี่ขโมยไฟล์ออกมา
ชิมมี่เลยโกรธตั้งใจจะจับให้ได้
ใช่ค่ะ เควินเขียนไว้เลยว่า การไปแหย่ชิมมี่ครั้งนั้น เหมือนปลดปล่อยนักล่า Hacker ที่จะไม่หยุดจนกว่าจะได้แก้แค้น
แต่ก่อนที่ชิมมี่จะเริ่มจริงจัง เควินก็ซวยอีกรอบ โดนตำรวจท้องที่บุกค้นบ้านเช่าที่ซีแอตเทิล
ค่ะ อันนั้นเป็นเรื่องสืบเกี่ยวกับตัวตนไบรอัน เมอริลตำรวจยึดอุปกรณ์ไปหมดเลย เขาเลยต้องหนีอีกรอบ คราวนี้ไปราลีนอร์ทแคโรไลนาใช้ชื่อไมเคิลสแตนฟิลด์
ที่แรลลี่นี่เองที่เขาได้ compiler ของ Motorola ที่เคยลืมขอมา
ใช่ค่ะ หลอกวิศวกรชื่อมาร์ตี้จากบริษัทผู้ผลิต compiler ให้ส่งไฟล์มาให้ ที่ตลกคือมาร์ตี้ดันเผลอบอกเควินว่า FBI กำลังตามล่า Hacker เก่งคนหนึ่งที่น่าจะอยากได้ compiler ตัวนี้ โดยไม่รู้เลยว่ากำลังคุยอยู่กับคนนั้น
ฮ่าฮ่าไม่รู้ตัวเลยจริงๆ แต่ตัวตนไมเคิลสแตนฟิลด์ก็มาโป๊ะแตกจนได้
ค่ะ ตอนพยายามขอจดหมายรับรองจากบริษัทสาธารณูปโภคของไมเคิลตัวจริง เพื่อเลี่ยงค่ามัดจำ แต่จดหมายมันแฟกซ์ไปหาไมเคิลตัวจริงด้วย
เอ้าซวยเลย ต้องเปลี่ยนชื่ออีก
ค่ะ เป็น GE Thomas Cass
ดูเหมือนการไล่ล่ามันใกล้เข้ามาแล้วนะครับ จุดจบมันมาจากความผิดพลาดของเขาเองด้วย
ถูกต้องค่ะ เขาดันไปเก็บไฟล์ที่ขโมยจากชิมมี่ไว้ในบัญชีคนอื่น บนเว็บบอร์ดชื่อ The Well
แล้วมันมีระบบแจ้งเตือน
ใช่ค่ะ ระบบมันแจ้งเตือนเจ้าของบัญชีคือคุณบรูซโคบอลว่ามีการใช้พื้นที่เก็บข้อมูลเยอะผิดปกติ ตั้ง 150 MB ซึ่งเยอะมากในยุคนั้น
โคบอลก็เลยเข้าไปดู
ค่ะ แล้วก็เจอไฟล์ของชิมมี่ เลยรีบแจ้งเจ้าตัวเลย
ขณะเดียวกันเควินก็ยังพยายามแฮ็กอีเมลนักข่าวจอห์นมาคอฟอีก
ใช่ค่ะ เพื่อจะดูว่า FBI รู้ความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง แต่ไม่รู้เลยว่าชิมมี่กำลังจับตาดูอยู่ ชิมมี่ได้ความร่วมมือเต็มที่จาก ISP หรือผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต
ก็เลยตามรอยได้ง่ายขึ้น
ค่ะ เทียบเวลาล็อกอินเข้า The Well กับบันทึกการใช้อินเทอร์เน็ต จนเจอรูปแบบการเข้าถึงจากรอลีผ่านโมเด็ม Dial-up
แล้วก็แกะรอยไปที่เบอร์มือถือสปรินที่เควินใช้
ใช่ค่ะ ถึงแม้จะเป็นเบอร์ที่ถูกดัดแปลง วิศวกรสปรินต์ก็ฉลาด เปลี่ยนไปโฟกัสการโทรเข้าเบอร์นั้นแทน จนได้รหัสพื้นที่ของลาลี่ แล้วก็พบว่าสัญญาณมันมาจากเสาต้นเดิมตลอด แสดงว่าโทรศัพท์อยู่กับที่ไม่ได้เคลื่อนที่
ชิมมี่ก็เลยบินไปลาลี่เลย
ทันทีเลยค่ะ ตอนนั้นเควินพยายามจะเปลี่ยนผู้ให้บริการนะ แต่ไม่ทันแล้วทุกบริษัทได้รับแจ้งเตือนหมด แล้วก็ส่งข้อมูลให้ทีมชิมมี่ทันที
สุดท้ายก็เจอจนได้
ค่ะ ทีมใช้เครื่องมือค้นหาทิศทางคลื่นวิทยุ ระบุตำแหน่งได้ถึงย่านที่เควินอยู่ แล้วก็ดักฟังการสนทนา
แล้วมาร์กออฟที่ไปด้วยก็จำเสียงได้
ใช่ค่ะ ตะโกนลั่นเลย ใช่เลยนั่นมิตนิก
คืนวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 1995 สินะครับ วันจับกุม
ค่ะ เควินกลับจากยิม ล็อกอินเข้าคอม แล้วสังเกตว่า backdoor หรือช่องทางลับที่เขาใช้เข้าระบบต่างๆ มันหายไป เขาบอกว่ารู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี
มองออกไปนอกหน้าต่าง
ก็เจอเจ้าหน้าที่ US Marshal อยู่ที่ลานจอดรถ ตี 1:30มีเสียงเคาะประตู FBI การหลบหนีเกือบ 3 ปีก็จบลงตรงนั้น
มีเรื่องเล่าเล็กๆว่า ตอนอยู่ในศาลเควินเจอหน้าชิมมี่ แล้วพูดว่าผมนับถือฝีมือคุณ
ค่ะ แล้วทั้งคู่ก็พยักหน้าให้กัน เหมือนเป็นการยอมรับในความสามารถของอีกฝ่ายนะคะ
หลังจากถูกจับ เขาก็โดนขังเดี่ยวอีกรอบ ไม่ได้ประกันตัว ตอนแรกนี่ถึงขั้นทนายยังเข้าไม่ถึง หลักฐานอิเล็กทรอนิกส์เลย กลัวเขาปล่อยไวรัส
ค่ะ แต่การปฏิบัติต่อเขาที่ดูรุนแรงเกินกว่าเหตุไปหน่อย มันก็เลยทำให้เกิดกระแสสังคมฟรีเควินขึ้นมา มีคนจำนวนมากออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้เขา
ซึ่งเควินบอกว่าเป็นกำลังใจสำคัญให้เขามาก
มากค่ะ ส่วนเรื่องค่าเสียหาย ตอนแรกอัยการเรียกซะสูงเลย 300 ล้านดอลลาร์ อ้างอิงจากต้นทุนพัฒนารวมของ source code ที่เขาขโมยไป
แต่เควินก็โต้ว่ามันเหมือนจับคนขโมยโค้กกระป๋อง แล้วให้จ่ายค่าสูตรลับโค้กทั้งโรงงาน มันไม่ถูก ควรคิดตามมูลค่าลิขสิทธิ์จริง ๆ ซึ่งไม่น่าถึงหมื่นดอลลาร์
ใช่ค่ะ สุดท้ายศาลก็สั่งให้จ่ายแค่ 4,125 ดอลลาร์ ตามความสามารถในการจ่ายจริง เพราะเขาไม่ได้รวย ไม่เคยขายข้อมูลที่ได้มาเลย
เขาก็รับสารภาพไป 7 กระทง ตัดสินจำคุก 5 ปี ได้ปล่อยตัวต้นปี 2000
ค่ะ ตอนปล่อยตัวเขาให้สัมภาษณ์สั้น ๆ ว่า คดีของผมเป็นเรื่องของความอยากรู้อยากเห็นล้วนๆ
แล้วหลังจากนั้นชีวิตก็พลิกเลยนะครับ จาก Hacker ที่ทุกคนตามล่า กลายเป็นที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยเนื้อหอมมาก
ใช่ค่ะ ก่อตั้งบริษัท Mitnick Security Consulting ลูกค้านี่บริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งนั้น หรือแม้แต่รัฐบาลสหรัฐที่เคยตามล่าเขา ก็ยังมาจ้างเขาเป็นที่ปรึกษาเลยนะคะ
แก่นสำคัญที่เขาพูดตลอดก็คือเรื่องคนใช่ไหมครับ จุดอ่อนที่สุดไม่ใช่เทคโนโลยี
ถูกต้องค่ะ บริษัททุ่มเงินมหาศาลไปกับระบบป้องกัน แต่ถ้าพนักงานโดนหลอกด้วยวิศวกรรมสังคม ทุกอย่างก็จบ เขาก็เลยผันตัวมาเป็น ethical hacker หรือ Hacker คุณธรรม ใช้ทักษะช่วยองค์กรต่างๆ ปิดช่องโหว่
ชีวิตส่วนตัวก็ดูดีขึ้นนะครับ ได้แต่งงานกับคุณคิมเบอร์รี่ ที่เจอกันในงานประชุม Cyber Security
ค่ะ แต่โชคร้ายปี 2022 เขาตรวจพบมะเร็งตับอ่อน แล้วก็ต่อสู้กับโรคมา 14 เดือน
แล้วก็เสียชีวิตลงเมื่อกรกฎาคม 2023 อายุ 59 ปี
โดยที่ภรรยาเขากำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกอยู่พอดี
ใช่ค่ะ น่าเสียดายมาก เควินมิตนิกเคยบอกว่า การเดินทางในชีวิตเขาเหมือนกับมายากลนะคะ จากคนที่สังคมมองว่าเป็นภัยร้าย กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทุกคนต้องการตัว เรื่องราวของเขามันเปลี่ยนมุมมองเรื่องความปลอดภัยไซเบอร์ไปเยอะมากทำให้ทั้งองค์กรและคนทั่วไปตระหนักเรื่องนี้มากขึ้นจริง ๆ
ถ้าให้สรุปจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็คงเป็นการย้ำเตือนถึงพลังของวิศวกรรมสังคมจริง ๆ นะครับ ความเปราะบางของความไว้วางใจ แล้วก็พลังของความอยากรู้อยากเห็น ที่มันผลักดันให้คนทำเรื่องที่ไม่ธรรมดา หรือแม้แต่เรื่องผิดกฎหมายได้ โดยที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเงินทองเลยก็ได้
ใช่เลยค่ะ และถึงแม้ว่าในเคสของมิตนิกเขาจะไม่ได้เอาข้อมูลไปใช้หาประโยชน์ส่วนตัว แต่ในโลกทุกวันนี้มีอาชญากรเยอะมากที่ใช้เทคนิคคล้ายๆ กันนี้ เพื่อหลอกลวงเอาเงินหรือข้อมูลส่วนตัว
อย่างข้อมูลจาก FTC ที่สหรัฐบอกว่า แค่ปี 2023 ปีเดียว คนอเมริกันเสียเงินไปเป็นหมื่นล้านดอลลาร์ จากการถูกหลอกลวงโดยเฉพาะพวก imposter scams หรือการหลอกสวมรอยเป็นคนอื่น
ค่ะ ยังไม่นับข้อมูลส่วนตัวเราๆ ที่ถูกพวก data brokers หรือนายหน้าค้าข้อมูล ซื้อขายกันไปใช้ประโยชน์ต่างๆ ซึ่งอาจจะรวมถึงเอาไปใช้หลอกลวงต่อได้อีก
ครับ เรื่องนี้ก็นำมาสู่คำถามปิดท้ายที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ มิตนิกเขาเชื่อว่าคนเราสนุกกับการถูกหลอก ถ้ากลอุบายนั้นมันฉลาดพอ ซึ่งมาจากความสนใจเรื่องมายากลของเขา
ค่ะ
คิดว่าไอ้จิตวิทยาพื้นฐานของคนเรานี่แหละครับ ทั้งความอยากช่วยคนอื่น ความไว้เนื้อเชื่อใจ หรือแม้แต่ความทึ่งในกลอุบายดีๆเนี่ย มันทำให้เราเปราะบางในโลกดิจิทัลทุกวันนี้มากน้อยแค่ไหน
แล้วเราจะสร้างสมดุลระหว่างความไว้วางใจ ซึ่งมันก็จำเป็นสำหรับการอยู่ร่วมกันในสังคม กับความระมัดระวังเพื่อความปลอดภัย ในโลกที่ข้อมูลมันรั่วไหลได้ง่ายเหลือเกินได้ยังไงบ้าง เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ